Eli Lilly ยักษ์ใหญ่วงการยากับเรื่องราวอันน่าทึ่ง เริ่มต้นปี 1876 เมื่อ Eli Lilly ทหารผ่านศึกสงครามกลางเมือง เปิดร้านขายยาเล็กๆ ในอินเดียนาโพลิส ด้วยเงินแค่ 1,300 ดอลลาร์ คุณ Eli Lilly ไม่ใช่แค่นักขายยา แต่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่หลงใหลในการคิดค้นยาใหม่ๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย จนนำเข้ามาสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ ในปี 1923 เมื่อบริษัทสามารถผลิตอินซูลินเชิงพาณิชย์ได้เป็นครั้งแรก นั่นคือยารักษาโรคเบาหวาน ถือเป็นการปฏิวัติวงการยาเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้น Eli Lilly ยังได้เปิดตัวฮิวมูริน อินซูลินชนิดแรกของโลกที่ใช้เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรม และตามมาด้วยโปรแซกยารักษาโรคซึมเศร้า ที่โด่งดังไปทั่วโลก นี่ก็เป็นผลงานของ Eli Lilly เช่นกัน ด้วยความสามารถของ Eli Lilly ทำให้ปัจจุบันบริษัทของเขาเป็นผู้ผลิตยารักษาโรคสำคัญ 4 กลุ่มด้วยกัน เบาหวาน มะเร็ง ภูมิคุ้มกัน และระบบประสาท และที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากในตอนนี้ คือบริษัทได้ใช้ AI และการรักษาแบบมุ่งเป้า ซึ่งอาจเป็นการปฏิวัติวงการยาในอนาคตก็ได้ ด้วยประวัติอันยาวนาน ฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง และนวัตกรรมที่น่าสนใจ
ลงทุนหุ้น Eli Lilly ได้ง่ายๆ บนแอปพลิเคชัน InnovestX ดาวน์โหลดเลย